อวงศาครับประดม
สิบนิ้วตั้งวางกิ้วกายเกศาด้วยกายวาจาใจอันบริสุทธิ์ ขอแตบใต้ไหวสายังองค์พระสัทธาสัพพัญญูพระพุทธเจ้า องค์แห่งพระสัทธรรมเจ้าองค์แห่งพระสังฆเจ้า พระมหาจินธาตุเจ้าเจดีย์ไม้สลีมหาโพธิลุขา พระพุทธปิมปาสารูปเจ้าอักกะสาวกะสารูปเจ้า และสิบนิ้วขอแทบได้ไหวสายังบุญบารมีของพระมหาเถรานุเถระ พระภิกขุสังฆเจ้าสามเณรเถรเจ้าจุตนจุองค์ อันมีครูบาเจ้าจันทรังสีวัดปู่เต้าหัวเวียงเจียงใหม่เป็นเก้าเป็นประธาน และขอแทบได้ไหวสายังบุญบารมีของพระอาจารย์สุกเกษมวัดบ้านเป้า หรือตุลุกเจม หรือว่าครูบาเจมวัดบ้านเป้าหลวงที่นี่ และขอกล่าวคำว่าเจริญพรมากับคณะศรัทธาศิษยานุศิษย์ ก็ออกไม่ออกศรัทธา อันมีศรัทธาบ้านเป้าหลวงที่นี่เป็นเก้าเป็นประธาน พร้อมโดยคณะศรัทธาพี่น้องไทยตลอดถึงคนเมืองก็ดี ศรัทธาพี่น้องจากประเทศสิงคโปร์เป็นต้น วันนี้นับเป็นมงคลอันดีงาม ที่หมู่เฮาทั้งหลายได้มาสู่จุมนุมยังศาสนสถานอันพิเศษ อันเป็นบ่อเกิดแห่งบุญ คือข่วงแก้วเจ้าทั้งสามวัดบ้านเป้าที่นี่ ครูบาเจมหรือว่าพระอาจารย์สุกเกษมนั้น ได้เป็นพระหนุ่มไฟแรง ที่ได้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติศีลธรรมกรรมฐาน ตลอดถึงได้ประพฤติปฏิบัตินำกินนำตานเพื่อแก่ศรัทธาบ้านเป้าเฮาเป็นต้น ตลอดถึงเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติอันวิเศษ เป็นคนรุ่นใหม่ ที่สามารถเรียนยังอรรถกถาอาคมทั้งหลายได้สำเร็จ ถ้ากำเมืองเฮาก็คือถือขึ้นถือกถาขึ้น อันนี้ก็เป็นที่ประจักษ์เป็นพยานที่หมู่เฮาทั้งหลายได้หัน โดยเฉพาะครูบาอาจารย์ทุกโลกที่มาณที่นี่ ก็ได้มาชื่นชมคุณงามความดีบุญ